สวัสดีครับอาจารย์หมอยาแล้วก็ผู้ที่ชื่นชอบดูทุ่งทุกท่านครับ ผมจักริดจากเพจดูทุ่งสมุนไพรเพิ่มขนาดท่านชายนะครับ วันนี้จะพามาดูของสวยๆงามๆครับ เสี้ยวแดงนะครับ เสี้ยวแดง อันนี้คือดอกของเสี้ยวแดงนะครับ ผมดอกเป็นแบบนี้ครับ อันนี้คือผลนะครับ ผลเล็กๆนะครับ แล้วก็อันนี้คือใบนะครับ ใบของเสี้ยวแดงนะครับ แล้วก็สัญลักษณ์สำคัญของเสี้ยวแดงก็คือมือจับนะครับ จะมีมือจับงอๆแบบนี้นะครับ อยู่กับก้านใบนะครับ เสี้ยวแดงเป็น สมุนไพร ที่ผมเอามาเข้าตำรับ สมุนไพรดองดูทุ่งสูตรเตียงพังของจักริดนะครับ ทุกท่าน อันนี้ดูใบเขานะครับ มาเข้าตำรับยาดองนะครับเสี้ยวแดงนี่ก็จะเป็นพืชแบบเถานะครับ อันนี้เสี้ยวแดงเล็กนะครับ พบอยู่ตามป่านานๆเจอทีนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอาส่วนของรากนะครับของผมก็จะเอาทั้งเสี้ยวแดงเล็กเสี้ยวแดงใหญ่นะครับ มาเข้าตำรับกันนะครับ ผม อันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่เขาอยู่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะของพืชเถานะครับ ทุกท่าน เป็นเถาเล็กๆนะครับ ยาวเมตร2 เมตรนะครับ เราขุดเอาหัวนะครับ ขุดเอาหัวของเขานะครับ มาใช้ประโยชน์นะครับ ในการเอาไปเข้าตำรับยาดองนะครับ ผม กินดีนะครับบำรุง นะครับ อันนี้ก็อยู่กับต้นไม้นะครับนี่ ข้างบนก็มีนะครับ อาจจะภาพไม่ชัดนะครับ นี่ก็ให้ดูชัดๆนะครับ ลักษณะของใบนะครับ ของใบของเถานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ของผลนะครับนี่ผลเล็กๆนะครับ ผลไม่ใหญ่ นะครับเถาก็เป็น มีหัวเป็นรากยาวๆอยู่ใต้ดินนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของรากที่ผมขุดขึ้นมานะครับนี่ รากที่อยู่ใต้ดินนะครับ เป็นสีขาวๆแบบนี้นะครับนี่ ไม่ค่อยชัดลองกัดดูนะครับ ลองกัดดูก็จะมีรส ลองกัดดูก็จะมีรสขมๆนะครับ ขมๆหวานๆนะครับ ลักษณะของรากเขานะครับนี่ ขมๆอมขมอมหวานนะครับเคี้ยวดูก็จะขมๆหวานๆนะครับ ก็แข็งนะครับมีความแข็งรากแข็งอยู่ เอาไปเข้าตำรับ สมุนไพรดองนะครับ ของจักริดนะครับ ผมก็สรรพคุณที่ผมใช้ก็คือเรื่องของการบำรุงกำหนัดบำรุงกำลังทางเพศของท่านชายนะครับ กินแล้วก็ช่วยให้ผู้ชายฟิตปึงปังนะครับ สู้เมียนะครับ ผม ทำการบ้านได้ตามสไตล์ของจักริดนะครับ <laughs> ยังไงก็อย่าว่ากันนะครับ คลิปนี้มันค่ำนะครับ อยากถ่ายนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ